สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch Five ครับพบกับพวกเราสองคนนะครับวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ
ครับ ผมเอก เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า ครับ
วันนี้เราสองคนนะจะมาแนะนำเทคนิคอะไรครับเฮีย
จะมาแนะนำเทคนิคในส่วนของการ Die Cut หรือการเอาวัตถุข้างหน้า object ข้างหน้านี้ออก เอา background ด้านหลังออกไป
อืมก็เรียกว่าก็คือเอาภาพพื้นหลังออกนะครับก็คือหลายคนเนี่ยเวลาจะต้องการเอาภาพพื้นหลังเนี่ยออกแล้วก็เอาตัวเขาเรียกว่ารูปคนรูปหมารูปอะไรมาตกแต่งอะไรมาตกแต่งเพิ่มเติม
อืม ใช่ รูปแมวใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ iPhone ทำได้แต่ตอนนี้
อืม
Samsung ทำได้แล้วนะ รู้ยัง
อืม Samsung ใครที่ใช้งาน Samsung อยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าขั้นตอนในการเอาภาพพื้นหลังออกนะครับในส่วนของ Samsung นั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเอาภาพพื้นหลังออกจากในส่วนของ
ครับ
Samsung ดีกว่าว่าเขาทำยังไงกันบ้าง
ครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ คุณต้องอัปเดตในส่วนของ Samsung เนี่ยให้เป็น One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง
ห้าจุดหนึ่ง โอเค
ใช่ครับ ซึ่งตอน ห้าจุดศูนย์ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า แต่พออัพเป็น ห้าจุดหนึ่ง แล้วมันสามารถทำได้
อืมใครที่ใช้งาน
อ่า
Samsung อยู่ก็คือต้องเช็คก่อนว่าเวอร์ชันของคุณเป็นอะไร
ใช่ครับผม
เพราะถ้าเกิดเวอร์ชันเนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชันสี่อะไรเงี้ยไม่ได้ถูกไหมอ่านะครับ
ใช่ครับผม อ่ะ ไปที่โฟลเดอร์ของรูปภาพนะครับ เอ่อ แอปพลิเคชันรูปภาพของเขา จากนั้นคุณลองเลือกรูปภาพที่คุณต้องการจะทำ Die Cut อืม
อืมนะครับ
วิธีการเดียวกับ
ภาพ
iPhone เลย แตะค้างเอาไว้ครับ
อืม
จนลอยได้ เห็นไหมพระลอยได้แล้ว
อ่า <laughs>
<laughs> แล้วเนี่ยคุณจะสามารถคัดลอกก็ได้ หรือบันทึกเป็นภาพก็ได้
อืม
อ่า ผมลองบันทึกเป็นภาพก่อนนะครับ
อืม
ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ของรูปภาพ
อ่านะครับเดี๋ยวลองดูซิ
อ่า แล้วคราวนี้ผมลองแชร์ดูไหม
อ่าลองแชร์ดู
อ่า ปึ๊บ อ่ะ ผมแชร์ ตรงนี้มันจะขึ้นนะครับว่าจะให้เราแชร์ไปที่ไหน
อ่าอ่าอ่าไปที่บุคคลไหนยังไงบ้าง
อ่า ใช่ อ่ะ สมมติผมแชร์ไปใน ใน Catch ไฟ
อ่า
เท่านี้ก็เรียบร้อย
อ่า
โอ้โห
คือต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายติดคนติดคนอื่นแล้วก็บางทีวัตถุบางอันเนี่ยเขาไม่อ่าให้เอาไปเผยแพร่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เกิดเราจะต้องการทำไปเผยแพร่
ใช่ครับ
หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำเป็นสวัสดีตอนเช้าอ่ะผมเห็นประจำประจำเลย
อ่าใช่
สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเอาเอาภาพพระใช่ไหม
เออ ใช่
Die Cut เสร็จก็เอารูปอื่นมาใส่วางไป
เออ
นะครับก็สามารถทำเป็นเหมือนกับสวัสดีให้กับผู้ใหญ่ได้ด้วยง่ายๆนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วอันเนี้ยพอเรา เราแชร์ใช่ไหม คุณจะเห็นฟังก์ชันของ Samsung เขามีให้ใส่นู่นนี่นั่นนะฮะ เดี๋ยวผมแกล้งใส่ตัวสอนว่าสวัสดีทุกวันดีไหม
อืม อืม <laughs> อันนี้ก็อันนี้อยู่ในฟังก์ชันของ ไลน์ นะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าอันนี้อยู่ในฟังก์ชันของ ไลน์ นะครับในการเพิ่มนะครับลูกเล่น
ใช่ครับ
การตกแต่งข้อความ
ใช่ครับ ทุกท่านอ่า
อืม นะครับ ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือการเรียกว่าเอาภาพพื้นหลังออกง่ายๆผ่านตัวของฟังก์ชันของ
อืม ใช่ครับ
Samsung เอง โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเสริม
ใช่ครับ
ข้อดีก็คือใช้ง่ายปลอดภัยนะครับใครที่ใช้งาน
ครับ ครับ
Samsung อยู่ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆที่เราเอามาฝากกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
และอยากสนับสนุนเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับรายการของเรานะครับ และถ้าเกิดอยากติดตามเรานะครับ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ